ยมครับเอี้ยมเอี้ยมเดี๋ยวให้ฝ่ายจัดเราไปดูเอี้ยมให้นครปฐมด้วยครับนครปฐมเอี้ยมไม่ครบครับ ต้องมี4ตัวนะครับขอให้ฝ่ายจัดการแข่งขันไปดูแลเสื้อเอี้ยมที่ water boy และ physio จะลงสนามด้วยที่นครปฐมยังได้ไม่ครบครับขอบคุณครับ อ้าวเชิญครับอาจารย์ เอาละครับ40 นาทีครับอาจารย์
เริ่มเล่นครับ
ครูแหลมครับ
สุรินทร์เปิดเกมยาวขึ้นไปเลยครับนี่ นครปฐมแม่นยำครับ โอ้นี่กำลังรักกันอยู่
แล้วเป็นลูกโทษเลยครับ ครบไหมครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับพี่แก่ขอบคุณมากครับพี่แก่ครับโอเคครับขอบคุณพี่แก่ด้วยครับบางทีเราอาจจะเอาวางไว้แอบก็ขอประทานอภัยพี่แก่ด้วยครับผม โอเคครับในสนามเป็นลูกโทษครับ นครปฐมครับ จากลูกโทษก็เตะกินแดงขึ้นไปครับอาจารย์ ให้เป็นแถวทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับโดยนครปฐมครับ ก็มาดูรายชื่อทางด้านทั้งสองทีมนะครับ ในนามผู้เล่นทีมนครปฐมครับ หมายเลข1ธีรพงศ์ทองประเสริฐหมายเลข21ปัณวิทย์จิตสิริวรวุฒิหมายเลข17ธนพัฒน์รุ่งอุดมผล หมายเลข5สิทธิพรต่างสูงหมายเลข19ณัฐวุฒิสมสัง หมายเลข8อันนบอินพรหม หมายเลข7วราวิทย์แก้วพังงาหมายเลข18ณัชพัฒน์สังสุด หมายเลข9นครพลปฏิญาณวิภาส หมายเลข15พิชพงษ์พลายบัว หมายเลข11เนติพัฒน์ พันธมนัสโสภา หมายเลข
นี้ทางด้านฝ่ายนครปฐมได้ลูกครับ
12 ธนากรภูเกษตร หมายเลข6พีรพลชูควร หมายเลข13ณัฐวัฒน์มุสิจรุนพงศ์ หมายเลข26นามกฤษสารพันธ์ ผู้ฝึกสอนกสิทธิ์พงษ์ทิพย์เลิศ สมเจตอนุแสนครับแล้วก็ผู้จัดการทีมสุภกรจันทนาครับ เดี๋ยวมาชมจากลูกโทษครับขอเตะทำคะแนนครับโดยนครปฐมครับ จากลูกโทษครับ ไม่เข้าครับหมายเลข15เมื่อสักครู่นี้ รายนามผู้เล่นทีมสุรินทร์ครับ หมายเลข1พัชรพงษ์ดวงตาหมายเลข17จินภพศรีธนะหมายเลข11รัตนชัยก้านน้อยหมายเลข16คริสต์มาสเหลือสุขหมายเลข12สหรัฐสมในใจหมายเลข23ทวีวัฒน์เลิศปิยศักดิ์หมายเลข32ภัคพลมีพร้อม หมายเลข4ชนาทิพย์ทิพย์งามหมายเลข25ธนัทพงษ์ไพศิษฐ์วรกุล หมายเลข2ธนปกรณ์พงษ์ทัศนธาดาหมายเลข30สุทางเอาวิริยกุล หมายเลข22พีรพลในสันทัด หมายเลข24พงศธรช่วยชู หมายเลข27บดินทร์อินทระหมายเลข28ศิรวัฒน์วิสิทธิ์กิตติคุณ ผู้ฝึกสอน นิรันดรโสโลกอาสาครับ ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนปาริชาติศรีสุด ผู้จัดการทีมสมชายพงษ์ทัศนคาดาครับอ้าวเชิญครับคุณครู
สำหรับลูกนี้ น่าจะได้ทางด้านของสุรินทร์ครับ สุรินทร์อยู่นั้นอยู่ชุดสีเขียวครับ นครปฐมอยู่ชุดสีฟ้า
และลูกอยู่ที่เราค่ะ
ครับผม
ไปทางไหนมาเลยเนี่ย
ครับผม
นั่งอยู่ข้างหลังไม่เลย
เอาละครับก็ยังเสมอกันอยู่0 จุดครับในครึ่งเวลาแรกครับคู่นี้ถือว่า มหาอำนาจลูกดำเลียบด้วยกันทั้งสองทีมไม่ว่าจะเป็นสุรินทร์ที่เคยครองแชมป์เก่ามาถึง6 สมัยหรือ7 สมัย
อ๋อเนี่ยเหรอ
ครับกีฬาแห่งชาตินะในกีฬาแห่งชาติอย่างเดียวนะอาจารย์นะต่อเนื่องกันมานะ
ครับผม โอ้โห
ทางด้านนครปฐมนี่ก็ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาถือว่า ในระดับกีฬาแห่งชาตินี้และระดับกีฬาเยาวชนก็สร้างเหรียญทองเหรียญทองแดงเหรียญเงินไว้มากมายครับทั้งสองทีมเลย นี่ครับวันนี้เจอกันแล้วครับที่สนามแห่งนี้ครับ ได้ของบอลขึ้นมาครับทางด้านสุรินทร์ครับ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ มีผู้ชมทางบ้านบอกว่ามีไลฟ์สดหรือไม่ครับก็เดี๋ยวรอหาข้อมูลก่อน วันนี้ยังไม่มีครับพี่แก่นขอประทานอภัยด้วยครับพี่แก่น
ยาวขึ้นมาลูกนี้
อ้าว
โอ้นี่ครับ
ออกไปแล้วค่ะ
สุดยอดครับดูการวางเท้าและการเตะครับอาจารย์คุณครูนุกนิก มี FM อาจารย์ทางบ้านว่า ไม่ได้ยินเสียงครูนุกนิกใจหายไปก็บอกว่าครูนุกนิกกลับมาแล้ว
ตรงนี้
ยังอยู่
ยัง
ครับผม
ค่ะยัง
รัก
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ
กันอยู่
อยู่
อ้าว เบรกครับเบรกครับ
ดูดียังไงครับรอดูผู้ตัดสิน
ก็เราเช็คอยู่ครับเพราะว่าเช็คเพื่อความถูกต้องครับอาจารย์
รอดูเช็คก่อนนะ
ต้องตรวจสอบแบบละเอียดใช่ไหมคะ
ครับผมตรวจสอบครับ ถ้าภาษาโรงงานหรือภาษาบ้านเราบอกว่า QC นิดนึง
อ๋อและภาษารักบี้นะคะภาษารักบี้เหรอคะ
อ๋อ ตรวจสอบ
เรียกว่าเดี๋ยวขอเช็คกับทีม O Television Match Official ครับผมก็คือเครื่องช่วย
ครูแหลมเราต้องรู้จักนะ
ครับผม
ทีม O ทีม
ใช่ครับ
O
TMO
TMO
T
T
Tango M แล้วก็ตัว O ครับผม
แล้วคุณบอกก็ VAR
นะครับผมถ้า VR ก็ฟุตบอลนะ
TMO นะคะ
ก็ ในคู่นี้ถือว่า
จะมีการปะทะรุนแรง
ก็รุนแรงทุกคู่แหละครับแต่ว่าต้องมีการ
<laughs>
ฝึกซ้อม
ดูได้จากการที่ใส่หมวกด้วยไหมคะ
นะครับผม ก็ต้องใส่หมวกเพื่อบางคนก็ เอานึกว่าเราขายหวยแล้ว
ไม่มีอัพ <laughs> เดี๋ยวรอดูสักครู่ครับ รอสัญญาณจากผู้ตัดสิน
สุรินทร์ไม่มีฉายาเหรอคะ ครูทีเค
สุรินทร์ก็ช้างเลยครับช้าง
ไม่มีเหมือนเมื่อกี้นี่เหรอ
จากสุรินทร์แล้วก็เป็นพลายครับ
เรียบร้อยครับ สุรินทร์ครับได้ไปแล้วครับหนึ่งทาย
จากหมายเลขยกมือหันหลังด้วยครับหมายเลขที่วางทาย
หมายเลข
หมายเลขอะไร
สุรินทร์ หมายเลขไรเราวางท้ายเรา
24ครับหมายเลข 24
24ค่ะ 24
ครับผม
24เดี๋ยวดูก่อนนะ
พ
พงศธรช่วยชู
อพูดภาษาสุรินทร์ได้ไหม
ได้ครับได้เลย
ดำเปรี้ย
มังเปรียบแรงแรงรแรงกัน
แปลแล้ว
เอามาทบคะแนนพิเศษก่อนอาจารย์ดูคะแนนพิเศษก่อน
พูดกลางดีกว่าค่ะ สะดวกกว่าพูดกลางสะดวกกว่าค่ะ
ดูลูกนี้นะครับ
เดี๋ยวฝากอาจารย์ไว้ก่อน
ลูกนี้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะคะได้แค่วางทรายเนาะ
ครับ วางทายนี่
5 แต้มนะคะจากสุรินทร์เอา5
ได้ 5 จุดครับ
จุด5 จุด
5 จุด สุรินทร์ก็ขึ้นนำไปก่อนครับ นครปฐมเริ่มเร่งกันเปิดยาวขึ้นมา ทางด้านจังหวัดนครปฐมนครรักลูก ยังนิ่ง เกิดอะไรขึ้น ลูกนี้ก็ยังรักกันอยู่ ยังล้วงรักทางด้าน จังหวัดสุรินทร์ได้บอลส่งออกเปิดยาวไหม
เปิด ไปแล้วค่ะ
ลูกนี้ ไม่ได้ครับผู้สินบอกว่าเป็น
ออกก่อนแล้ว
แหมลูกออกครับ
เพราะว่าอ้อมเสามาแล้วเนาะคุณแหลมเนาะ
ครับบางทีผู้พากอาจจะผิดพลาดได้บ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ
เรียนเชิญเลยค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ เราเหมือนทำหน้าต้องการความช่วยเหลือว่าแบบเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ครับบางที เราไม่แม่นนะเราไม่ค่อยได้แม่น
เห็นคุณครูหันหน้ามามองแล้วครับ
ใช่ต้องการความช่วยเหลือ
โอเคครับ
ก็ในเรื่องของกติกาเสริมให้นะครับนิดหน่อย
ครับผม
ขอบคุณมาก
นิดหน่อย
ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
ครับผม
เป็นลูกทุ่ม
ครับของนครปฐมครับนี่ครับ
ก็เล่น แล้วก็ได้
นครปฐมรับไว้ได้ไม่ได้เหรอคะ
อันนี้
เป็นลูก
เดี๋ยวผมดูสัญญาณก่อนอ๋อดึงครับดึงครับ
อ๋อดึงไม่ได
ครับต
้
อนที่ยกไลเอาท์ครับตัวลอยขึ้นไปด้านบนนี้ห้ามสัมผัสห้ามดึงกันเลยครับต้อง
ค่ะ
ฝั่งตรงข้าม
ลงมายืนด้วยเท้าทั้งสองที่พื้นก่อน ใช่ครับฝั่งตรงข้ามดึงครับเมื่อสักครู่นี้
อ๋อ ขอ
ครับก็เป็นลูกโทษครับจากลูกโทษ
แต่ค่อยศึกษาเรียนรู้กติกาไปนะ
ครับผม
ครึ่งวันแล้วนะคะเรานะคะ
มาจากลูกโทษเมื่อสักครู่ครับครับผมเตะออกไปก็ได้
สังเกตดูครับ เป็นลูกทุ่ม
ลูกทุ่ม
ทุ่มส่งเข้าเล่น นครปฐมได้ลูกส่งเข้าหมายเลข 9 หมายเลข
อันนี้สวยงาม
9เปิดให้หมายเลข15 15ต้องลูกนี้ ยังได้บอลอยู่
ยังได้อยู่ไหมคะ
ยังเล่นได้ของสุรินทร์
สุรินทร์รับไว้
รับบอล หนึ่งรอบไปเลยครับยังจะโดนแท็กโดนสกรรมไว้ได้ ยังไงผู้ตัดสินให้สัญญาณ
นี่ครับผู้ตัดสินให้สัญญาณนกหวีดครับ
นี่สกรรมแล้วเหรอคะ
งงแล้วสิหันหน้ามาอีกแล้วคุณครูนกนี้ครับก็คือว่ามันเป็นลูกน็อกออนไปแล้วครับตั้งแต่จังหวะแรกแล้วครับผมแต่ทีนี้เนี่ยบอลมัน
อ๋อนครลน
กลับไปกลับมาครับอยู่ในระหว่างการเล่นผู้ตัดสินเลยให้เป็น play on เป็น advantage ครับเป็นการได้เปรียบการเล่นไปก่อนนะครับแต่ดูแล้วพอไม่ได้เปรียบปุ๊บผู้ตัดสินก็เลยเรียกกลับมาทำ scrum ครับ
อ๋อครับผม
ฟังหน้าโกฟังหน้าโกนะคะ
ทางด้าน
ครับผม
อ๋อ
ทางด้านนครถมครับส่งเข้าเล่น
ก็ทางนี้ก็คือถ้าไม่ใช่ฟาวเพย์ที่รุนแรงครับก็ถือว่าเป็นการให้โอกาสการเล่นครับเพื่อให้เกมมันสามารถเล่นได้อย่างลื่นไหลนะครับ
นะฮะ โดยหมายเลข 9 ส่งเข้าเล่นแล้ว ทางด้านนครถมได้ลูกออกลาย
นครได้แล้วค่ะ
ทางด้านขวา ยังรักกันอยู่ รักกันกอดกันไว้ บอลนี้ก็ส่งออกลายลูกนี้เช็ค จังหวะยังรักนครถมลงบอลออกมาได้ออกลายแล้วหมายเลข15หมายเลข7หมายเลข7หมายเลข7ทางบังสุรินทร์ตัดบอลได้ ลูกนี้ยังรักกันอยู่เอ้า ส่งสัญญาณ ยกมือนะครับนี้เป็นลูก
เป็นลูกโทษครับ
โทษนะครับ
ครับผม
เป็นลูกโทษของ
ว้าว
นครปฐมจะได้โทษ
นครปฐม
นครปฐม
นะครับเนื่องจากว่าเป็นการ
สาเหตุเพราะว่า
holding บอลครับก็คือผู้เล่นที่กอดลูกล้มลงแล้วนะครับต้องยื่นบอลออกไป
อ๋อ
นะครับทางด้าน
แต่กอดรัดไว้ไม่ได้
กอดไว้ไม่ได้ครับเป็นการปิดโอกาสการเล่นของฝ่ายตรงข้ามอย่างนี้ก็จะเสียลูกโทษ
ต้องเอาบอล ดันบอลออกข้างนอก
ใช่ครับก็ต้องยื่นบอลออกมาครับ
เจเขาต้องนัดกันว่าถ้าล้มแล้วต้องยื่นทางซ้ายขวา
โอ้งั้นผู้ตัดสินต้องตาต้องไวผู้ตัดสินต้องไว
ใช่ครับ ก็ประมาณนั้นครับอาจารย์ครับแล้วก็ทางนครปฐมขอเตะครับขอเตะ
อย่างคุณนุกเนี่ยจะกอดลังไว้คนเดียวไม่ได้นะ
ลูกโทษ
ไม่ได้เลยใช่ไหม
ต้องปล่อยนะครับต้องปล่อย
ได้ค่ะได้ค่ะ ไม่ยังไงนะคะเรานะ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูลูกโทษกันครับกดใช้เสียงสักครู่ครับผม
เงียบ เปิดยาวขึ้นไปนะครับ
โอ้
ครับโอ้โหสมเนี่ยครับนี่ครับดีกรีทีมชาติฮะ
ผู้ตัดสิน ครับผม
เบอร์15ใช่ไหมคะ
มาได้15ครับ
หมายเลข15นะคะ
ชื่ออะไรครับนี่ครับดีกรีทีมชาติไทยสังกัดสโมสรตำรวจครับ
นครปฐมใช่ไหมคะ
ครับผม
ของนครปฐมครับ
นครปฐมครับ
เบอร์15พิชพงษ์ ใช่ไหมคะพราย
นะครับในสนามผู้ตัดสินกำลังตรวจสอบผู้เล่นครับ
ไม่
เดี๋ยวอ่านชื่อผิดค่ะเดี๋ยวอ่านชื่อผิดค่ะโค้ช ต้องได้อีก 3แต้มใช่ไหมคะ3 แต้ม
จังหวัดสุรินทร์เอามาเริ่มเล่น โอ้ยลูกนี้ เดี๋ยวศึกษารายชื่อดูก่อนนะหมายเลข15 ลูกนี้รักกันอยู่นครปฐมยังได้บอล
ตอนนี้สุรินทร์เริ่มยอมไม่ได้แล้วค่ะ
เวลาลงฝังต้องปล่อยบอลผลักบอลออกมาไปกอดไว้ไม่ได้นะ
ครับ
ยังได้อยู่นะครับเริ่มเข้าใจกันการเล็กน้อย บอลรัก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 กันอยู่นครปฐม
บอลออกมาแล้วนะคะยังไงคะ
อ๋อลูกนี้
นี่ครับอันนี้ก็
กรรมการยกมือบอก
ครับผม
ไปเข้าข้างรักไม่ได้นะ รักข้างๆ รักกัน นครปฐมเปิดยาวขึ้นมา บอลสุรินทร์รับไว้ได้ ส่งออกรายข้างจะดูว่าถ้าขณะแกเตะบอลมากินได้ขึ้นมา
นี่ครับตรงกลางสนามเตะขึ้นมา
ตรงนี้ นครปฐมรับไว้ได้หมายเลขหนึ่งตุ่นแกน่าแล้วครับเร็วด้วยเป้า
นี่ครับ
โอ้ยดำ
นักรักบี้ครับ
10 ล้อช่วยกันแล้วดำโอ้
เป็นยังไงครับอาจารย์ครับเห็นไหมครับโอ้หุ่นใหญ่ๆคิดว่าจะวิ่งไม่ได้
ไม่ต้องใช้เลยไม่ต้องใช้เลย
โหสบายสบายครับลูกนี้ ผู้ตัดสินป้าบอก
นะครับผู้ตัดสิน
หัวสินว่าไงนะคะยกมือยังไงนะคะลูกโทษ
ให้เป็นลูกโทษแล้วครับ
เป็นลูก
นะคะ
ครับผม
โทษแล้วครับยกมือขึ้นมาแล้ว ปิดบอลครับลูกนี้
ครับผม
อ๋อเอามือลงไหมปิด
โอ้โห
ใช่ครับ
บอล
บอกปิดบอล
ก็คือการที่จะไป
แต่
ยึดบอลนะครับ
แม่คู่ต่อสู้เล่น
ครับผมก็ต้องลงไปจับที่บอลแล้วดึงบอลขึ้นมาครับ
อ๋อ
ถ้ามือไปค้ำที่พื้นอย่างนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับการปิดบอลเหมือนกันนะครับ
ไปกดบอลไว้นี่ไม่ได้ ต้องผลักบอลออกมา
อันนี้สำหรับคนที่วิ่งเข้ามาจะเอาบอลครับอาจารย์ครับ
เป็นลูกทางด้านของนครปฐมครับ หมายเลข15คนเดิมครับ
ครับผม
คุณนุกช่วยสะกดชื่อนามสกุลให้ดูด้วยให้ชัดเจนนะครับ
คือชื่อพอได้นะคะแต่นามสกุลไม่กล้าอ่านจริงๆค่ะ
นี่นะครับวันนี้ครับทีมชาติไทยสังกัดสโมสรตำรวจครับ
ยังไงฝาก หัวหน้าทีมลองอ่านดูนะคะ
ฝากมาหน้าที่เพราะงั้น
ไว้เดี๋ยวเอาไปพิมพ์ใหม่ได้ไหมฮะ เราใช้เสียงสักครู่ครับ ลูกนี้เป็นไงครับ ไม่เข้าครับออกข้าง
ไม่เข้านะครับ
อ๋อไม่เข้านะคะ
ไปครับ
ผ่านไปครับอ้าว
หมายเลข 15นี้
ได้ชื่อมาแล้วครับพิชพงษ์พลายบัวครับผม
พิชพงษ์พลายบัวครับนี่ครับผู้เล่นทีมชาติไทยนะครับและสังกัดสโมสรตำรวจครับ
ครับ ก็ ในระดับกีฬาแห่งชาติครับในทุกๆทีมครับก็จะมีทีมชาติ
ครับผม อย่างคู่เมื่อกี้นี้ก็พี่กล้วย
ก็ แจมอยู่ด้วยนะครับทุกๆทีมครับมีหมดเลยนะครับผม
ผมชอบสไตล์พี่กล้วยเล่นนะคู่เมื่อกี้
ยังไงคะ
สุดยอดอีซ้าย
นะครับจากกรอบ 22 เมตรครับ
มาแล้ว
เข้ามือนครปฐม
ครับดูการโอ้ออกลายได้สวยงามครับ
เตะ
เปิดยาวขึ้นมา กินแดงขึ้นมาลูกนี้โอ้โห
เลยค่ะ
เป็นไงโอ้โหเสียงเฮนี่ต้องเป็นยังไงมันเป็นไง
ครับผม มีเสียงเฮนะครับ
เสียงเฮนี่หมายถึง
ก็กติกาใหม่นะครับกติกาเมื่อ 2022 เขาเรียกว่า 50 22 ครับ ก็คือ
เป็นยังไงคะ
พ้นแนวเส้น 22 เมตรตัวเองขึ้นมานะครับ
แล้ว
เนี่ยฝั่งแดนตัวเองนะครับ แล้วก็เตะไปตกในเส้น 22 ของฝั่งตรงข้ามแล้วเด้งออกไป ฝั่งที่เตะครับ ได้ทุ่มบอลเข้าเล่นครับ ได้ทำ ครับผม
เตะออกแต่ได้บอล
ใช่ครับ
อ๋อ จากเส้นกี่เมตรนะ
ไม่ธรรมดา
ยิบจากแดนตัวเองไม่ถึงแดนโอ้โห อ่าฮะ
ข้ามเส้น22จากแดนตัวเองถ้าออก
จะเดินไปดูเส้นไหม
ทุ่ม ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวได้ลูกสนามแล้วชัดเจนค่ะไม่เป็นไรค่ะเกรงใจค่ะคุณแหลมก็
เดี๋ยวให้พี่เคมาไปดูเส้น สวัสดีครับปู่ครับ ฮะ เอานี่ครับพี่นี่
1 2 3 พร้อม
มีกระซิบมาฮะ
แล้วเป็นไงอาจารย์
เป็นยังไงครับ
เป็นทาย
ได้ไหม
หมายเลขที่วางทายยกมือหันหลังครับนครปฐม
นะครับ
เป็นหมายเลขอะไรเนาะ
มา ครับผมครับ
หมายเลขอะไรจ๊ะ ขอยกมือหน่อยเร็ว
อ๋อผมพละศึกษาครับ ที่โรงเรียนมีฮะรักบี้หญิง
หมายเลขที่ยกมือ
ครับผม อ๋อผู้ชาย
หันหลังครับที่วางทายที่วางทาย
เดี๋ยวให้น้องขาวทำ
ขอหมายเลขวางทายครับผู้เล่นที่วางทายครับ
ก็พยายามครับ เดี๋ยว
ไป อ๋อหมายเลข8ครับขอบคุณมากครับ
หมายเลข8แล้วขอดูครับ
หมายเลข 8วาง try นะคะ
8ก็คือ อันนบอินพรหม
อัดนบครับ
แล้วก็พิชพงษ์พายบัวเตะคะแนนพิเศษครับ
ครับผม
ว่ายังไงครับ เรียบร้อยโก้โอ้โหสุดยอด
เบอร์15นะคะเบอร์ 15
เพิ่มครับ
ครับผม
ได้2แต้มไป7แต้มครับ
เป็น
7 จุด
7จุดนะคะเป็น7จุด
ตอนนี้พลิกกลับมานำแล้วอาจารย์
สุดยอด แต้มยังไม่ห่างครับยังไม่ห่างยังสูสีครับ เออ ข่อยละงง เขาภาษาอังกฤษออนแอร์ด้วยป่ะ
ครับ
ทางบ้านนี้แถวบ้านนี้ว่าจะเลื่อน
ครับ
เดี๋ยวผมจะค่อยๆแปลให้ดีไหม
อ่า
<laughs> ย่อครับ
อาจารย์ก็บอกว่า
เอ้า
rugby is the best game in the world ไปแล้วค่ะตอนนี้
ครับผม
ใช่ใช่
เคลมหนักมากเลยค่ะ
ใช่ครับ นะครับในสนามครับเตะ restart kick ครับ
โอ้โหจังหวะกระโดดรับลูกนี้
จังหวะนี้ครับ
ผู้ตัดสินบอกเล่นต่อไป
ยังต้องปล่อยก่อน
รักรักรัก
นะครับแล้วก็
ต่อสัญญาณผู้ตัดสิน รอดูว่า
water break ครับผม
เบรกครับ
ครับ ผม
Water break ค่ะ
ดื่มน้ำเพื่อสุขภาพครับ
ป้องกัน heat stroke ใช่ไหมคุณแหลมตอนนี้มันอากาศมันร้อนขึ้นแล้วในตอน
ครับผม
ครับผม
ครับ
เช้า
แต่รู้สึกว่าแต่อากาศยังดีฮะไม่มีแดดไม่ร้อนจัดยังไงแต่ก็มี water break
อ่า
นะครับ
Water break ครับตอนนี้ครับ
ต้องให้ผู้ตัดสินด้วยครับ
ครับด้วยครับทุกตำแหน่งในสนามเราจะได้ทานน้ำหมดอาจารย์
ครับผม
ครับผมเพื่อ
ยกเว้นคนใส่ป้ายตะกอ
ครับผม
ครับผม
แรงมาก
เพื่อ
คนใส่ป้ายตะกอให้หากินเอง
ลดอาการขาดน้ำเฉียบพลันอาจารย์
อาจารย์ณัฐวุฒิ
ก็ถือว่าคู่นี้ยังสูสีกันมากนะอาจารย์นะ
แต้มจะไม่ห่างยังไม่ห่าง
5-10 นะ สูสีมากครับสูสีมากครับผม
อ่าสูสีค่ะสูสีมาก
เห็นว่าทางด้านสุรินทร์นั้นอาศัยจังหวะวางทายทักทายไปก่อนแต่ว่าทางด้าน นครปฐมก็แก้เกมแล้วก็กลับมาทำคะแนนโดยการ
นครปฐม
ครับผมครับผม
วางทายแล้วก็ลูกโทษครับ1
ครับ
ทางด้าน
ทาย1 โทษ
มันจะได้ลูกโทษนะคะได้ penalty kick
ก็เตะลูกโทษได้หนึ่งครั้งครับผม penalty kick
ครับใช่ครับใช่ มี penalty kick ด้วย
ได้
สุด
สุรินท
สับ
ยอดนะคุณ
ร์นี่สุรินทร์นี่คำขวัญอะไร
ตั้งใจฟัง เนี่ยคุณแหลมเอางี้อีกแล้วคุณแหลมเอางี้อีกแล้ว
สุรินทร์ เปิดใน Google ก็มีครับอาจารย์เดี๋ยวมีแน่ๆมีแน่ๆ
คุณแหลมขับคุณแหลมชอบขับ
บอกแล้วให้ทำการบ้านมาด้วย
มัน
ให้ปริ้นออกมาเลย
จำปุ๊บปั๊บไม่ได้ไงคะ
ทั้ง 12จังหวัดเดี๋ยวกลับไปปริ้นเลยนะ
ครับผม
ได้เลยค่ะ
สุรินทร์อะไรประคำสวยข้าวสาร
อะไร มีช้างอะไรช้าง
อะไรสักวัน
ข้าวสารเอ๊ะข้าวสาร
ประมาณหนึ่งผักกาดหวานข้าวสารอะไรอย่าง
นั กนครปฐม
เหมือนกันคล้ายๆกัน ทางด้าน
ลูกสาวสวย
นครปฐม
ลูก
อะไรอย่าง
ก็นครปฐมก็จะมีส้มโอมีอะไรด้วยใช่
ส้มโอขาวอะ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
ส้มโอขาวลูกสาวสวย
นี่ไงอาจารย์ว่าไปเลยครับ
ของสุรินทร์จะเป็นถิ่นช้าง ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมดี
เออ ครับ
มากมีปราสาท
ใช่
ผักกาดหวาน
สุดยอด
ข้าวสารหอมพร้อมวัฒนธรรมต้นไม้
สุดยอดเลยเอาของนครปฐมสักหน่อยไหมนครปฐมสักหน่อย
ทางด้านสุรินทร์นี่ เขาจะบอกว่าช้างอยู่ไหน
แม่แม่
พอบอกนครปฐมสักหน่อยปุ๊บคุณครูลูกนี้เงยหน้าใส่หัวเลย
นครปฐมสักหน่อย
search อีกแล้ว
กูมีเน็ตอยู่ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรค่ะเน็ตเยอะค่ะ
อะไรนะส้มโอ
ส้มโอหวาน
ส้มโอหวาน
ข้าวสารขาว
เอาสัน
ลูกสาวงาม
ครับผม
นี่
ไม่อันนี้ขอคัดค้านนะหนูการสวยกว่า
ไม่
แหม
ข้าวหลามหวานมันสนามจันทร์งามล้น
ครับ
ใช่
ครับ
พุทธมณฑลคู่ธานีพระปฐม
ครับ
ใช่
เจดีย์เสียดฟ้า
ใช่
สวยงามตาแม่น้ำท่าจีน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 ่จี
นี ต้องถามคุณครูที่อยู่นครปฐมด้วยว่าจริงไหม
น ใช่ไหมคะ
ครับผม
ต้องเป็นครูหมิว
ครูหมิวนี่ครูจิ๋วครูมนติชานี่นครปฐมสวยไหมสวย
ต้องให้เขามา confirm สวยพระแท่นลงคัดมือแต่สวยๆมาทางนั้น
สวยไหม สวยไปหมด
อยู่สวยอยู่
มาชมฟุตบอลกันต่อครับ <laughs> ชม
รักบี้ครับรักบี้ฟุตบอล
รักบี้ค่ะรักบี้ค่ะคุณหลักรักบี้รักบี้
ถ้าฟุตบอลต้องเข้าไปในเมืองครับดูหนังนะรักบี้อยู่ที่นี่ฮะอาจารย์
รักบี้ค่ะรักบี้ไม่คุณแหลมมาทั่วรักบี้ฟุตบอลเนี่ยค่ะ
ครับผม อ๋อแต่ว่าฟุตบอลมาก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ระหว่างนั้นไม่ติดครับ
ไม่มันขาดไปนิดนึงค่ะ
ครับผม
ในสนามก็ผู้สินก็เรียก
นี่ฮะผู้ตัดสิน กำลังอธิบายอยู่นะ
ครับผม
ครับผม
ครับก็จะเป็นกัปตันทีมนะครับกัปตันทีมที่จะได้สิทธิ์ปรึกษาสอบถามกับผู้ตัดสินนะครับครับผม
ขอคำแนะนำ
กับตันทีมนี่จะมีปลอกแขนเหมือนแบบนักฟุตบอลไหมคะไม่มี
ใช่ครับขอคำแนะนำ ไม่มีครับ
ไม่ใส่ครับเพราะว่าให้รู้หมายเลขเฉยๆครับว่าหมายเลขนี้เป็นกัปตันทีมครับ
ครับผม
จะมีสิทธิ์มา
ไม่มีใส่ปลอกแขน
คุยกับผู้สินไม่ต้องใส่ครับไม่ต้องใส่แต่ในใบรายชื่อก็จะ
ครับผม
เน้นไว้ครับว่า
ทำสัญลักษณ์กำกับไว้อยู่ครับผม
ครับผมใช่ครับ
เป็นรูปดาวอย่างนี้เหรอ
เมื่อได้ข้อมูลแล้วก็ไปอธิบายให้กับ ในทีมได้
ครับ
ใช่ครับ
รับทราบ
ผมใช่ก็ผู้สินเตือนมาแล้วนะครับถ้า ไม่ได้ทำ